สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีพฤษภและลัคนาพฤษภ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์นะครับกุมกันในราศีธนู แต่เพิ่มเติมคือการเดินหน้านะครับ หรือเดินตามปกติแล้วในช่วงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับดาวเสาร์นะครับจะเดินก่อน ส่วนดาวพฤหัสบดีก็จะเดินตามนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่างกันนิดหน่อยนะครับ ก็ เป็นลักษณะของการเดินหน้าก็จะให้คุณในลักษณะที่เต็มที่แล้วนะครับ ก็ แต่ต้องระวังนิดนึงตรงที่ว่า ไม่ถึงไม่ไม่ใช่ระวังหมายถึงว่า ต้องรีบนิดนึง เนื่องจากดาวทั้งสองดวงเดินหน้าในราศีธนูแค่เพียง สอง เดือนเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่กันยาจนถึงธันวาคม แล้วก็จะเดินหน้าต่อไปที่ราศีมังกร แต่ราศีมังกรก็ไม่ได้ แย่อะไรนะครับ แต่ว่า มันก็จะเป็นลักษณะที่ แต่สำหรับคนราศีพฤษภดีขึ้นนะครับ เพราะว่าดาวสองดวงนี้ไปกุมกันในราศี ธนูคือภพ มรณะนะครับ แล้วก็จะเดินหน้าเข้าสู่ภพสุภะก็ถือว่าดีขึ้น ดังนั้นเนี่ยมันก็มีดีกึ่งเสียในช่วงแรก แล้วก็จะมี ดีขึ้นแต่ลดทอนอำนาจของดาวลงนิดหน่อยนะครับ ดังนั้นเรามาฟังคำพยากรณ์เพิ่มเติมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ สามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้นะครับ เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็สามารถ แอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูเพิ่มเติมได้นะครับ ใน มีหลายๆระดับนะครับ ก็ไม่ได้ทำนายฟรีนะครับ ก็สังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิปนะครับ จะโพสต์ไว้ให้แล้วก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์กันต่อเลยนะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเกษตรนะครับ เกิดความเข้มแข็งขึ้นในดวงชะตาแต่อยู่ในภพมรณะนะครับ มรณะหมายถึงการโศกเศร้าเสียใจ การ เดินทางไกล หรือจะเป็นลักษณะของสิ่งเก่าๆ อดีตที่มันผ่านไปแล้วนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของการจากเป็นจากตายอีกด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ผลที่ดีก็มีนะ เนื่องจากมันเป็นเกษตรนั่นเอง เกษตรหมายถึงความเข้มแข็งเกิดขึ้นในภพมรณะ ก็หมายความว่าหนึ่งละ โรคภัยไข้เจ็บคุณจะไม่มีนะครับ หรือมีก็รักษาได้ เพราะดาวพฤหัสบดีเป็น ดาวแห่งแพทย์ ก็หมายความว่าใกล้ชิดแพทย์เข้าไว้หรือไปรักษาก็จะหาย โรคที่เป็นเรื้อรังที่มันไม่ รักษาหายสักทีเนี่ยมันจะรักษาหายนะครับในคราวนี้ ดังนั้นใครที่เป็นโรคประจำตัวหรือเป็นโรคที่มันรักษายากเนี่ยพยายามไปตรวจเช็คร่างกายแล้วก็รักษาอีกครั้งหนึ่งนะครับเผื่อมันจะสำเร็จได้ เพราะว่ามันกุมกับภพสุภะก็คือดาวเสาร์สองเดือนเท่านั้นนะครับ ดาวเสาร์เนี่ยมาจากภพสุภะแปลว่าความสำเร็จแปลว่าความสุขสบายเมื่อมากลุ่มกันเป็นคู่เปลี่ยนแปลงแปลว่าสิ่งที่มันมีมาเนิ่นนานเนี่ยมันไม่สำเร็จมันไม่โอเคมันไม่ดีแต่มันจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นได้คนที่ยังไม่เคยรวยหรือคนที่อ่าไม่เอาไม่ถึงรวยก็ได้นะหมายถึงว่าใครที่มีปากกัดตีนถีบทุกวันเนี่ย มีความชีวิตที่ ลำบากลำบนเนี่ยนะครับมันจะพลิกฟื้นให้เป็นในทางที่ดีได้คือพูดง่ายว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือได้แต่ มีข้อแม้อยู่สองอย่างหนึ่งคือคุณต้องคิดให้ถูกทางสองคือคุณต้องขยันมุมานะให้ถูกทางด้วยนะครับคือหมายความว่า ผลที่จะสำเร็จเนี้ยมันขึ้นอยู่กับคนแต่ละคนที่คิดต่างกันทำต่างกันไม่ใช่คนราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภเหมือนกันแต่ผลจะได้เหมือนกันทุกคนนะครับ เราต้องมาดูที่การกระทำของเราด้วยว่า ใครที่มุมานะพยายามมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะแต่ยังไม่เคยสำเร็จนี่แหละมันจะเป็นผลที่จะทำให้พลิกสู่ความสำเร็จได้แต่ใครที่ขี้เกียจเนี่ยไม่มีทางสำเร็จครับก็ไม่ต้องหวังในจุดๆนั้นเนาะทีนี้ เมื่อดาวบ่งบอกนะครับในอนาคตว่าสิ่งที่ได้เนี่ยมันจะง่ายนะมันจะโอเคนะอะไรประมาณนี้มันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นได้เร็วแล้วก็พลิกผันไปในทางที่ดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะครับคือพูดง่ายว่าพลิกหน้ามือเป็นหลังมือได้เลยนะครับในสองเดือนนี้ ดังนั้นเนี่ยเราต้องคิดให้ถูกทางทำให้ถูกตาม ทางตามที่ผมได้พูดไว้นะดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับอยู่ในภพอริแปลว่า อย่าเป็นศัตรูกับผู้ใหญ่นะครับคือพูดง่ายว่ามันจะระหองระแหงกันเกี่ยวกับเรื่องของ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคนที่มีอายุมากกว่าเราอะไรประมาณนี้คนที่มีประสบการณ์เนี่ยอย่าไปเถียงเขาเราต้องนอบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะครับแล้วจะเป็นผลที่ดีเนื่องจากว่าเขาจะคอยช่วยเหลือผลักดันนะครับแล้วก็ไปสู่สิ่งที่ดีได้ เช่นเดียวกันภพมรณะเนี่ยยังหมายถึงว่าประสบการณ์จากอดีตนะครับต้องขุดขึ้นมาเอามาใช้นะครับอย่าปล่อยให้มัน ขึ้นเขรอะเป็นสนิมใครที่เคยเรียนเคยอะไรเงี้ยพยายามขุดค้นคำว่าขุดค้นเนี่ยหมายถึงว่าเราต้อง มีแรงบันดาลใจในการที่จะมาในสิ่งสิ่งนั้นด้วยก็คือคุณต้องไปหาความรู้จากพี่กูนะครับหรืออากู Google นั่นเองเพื่อที่จะได้เรียกสิ่งต่างๆกลับมานะครับเพื่อให้มันแบบว่า มันเต็มที่อ่ะนะครับเราอาจจะหลงหลงลืมลืมไปแล้วบ้างอะไรประมาณนี้คือการเรียนรู้นั่นเองดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งครูบาอาจารย์แปลว่าเรียนรู้แล้วคุณจะแก้ไขได้นะครับคือพูดง่ายว่ารู้มากเรียน เรียนรู้มากก็กลายเป็นว่าแก้ได้มากและก็สามารถต่อยอดและพัฒนาได้มากเช่นเดียวกันนะครับถ้ารู้มากดังนั้นเนี่ยเราควรจะเรียนรู้อยู่เสมอนะครับเพื่อที่ให้เรานั้นแก้ไขแล้วก็ปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นได้ด้วย ดาวเสาร์มาจากภพสุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกันนะครับแล้วก็ กลุ่มกันแปลว่า คือง่ายๆเลยคุณจะได้ดีจากการพลิกผันจากคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นั้นคอยดันหลังคอยช่วยเหลือการสนับสนุนนะครับเพราะว่าภพมรณะเนี่ยมันเป็นภพที่ ดูเหมือนเสียแต่มันหมายถึงเบื้องหลังคือมันหมายถึง อะไรที่มันไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าอริมรณะวินาศเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เราเข้าทางตรงๆไม่ได้ต้องเข้าทางอ้อมก็แปลว่าคนอื่นหนุนหลังแบบ ที่เขาเรียกว่าต้องมีกลยุทธ์นิดนึงต้องมีเล่ห์เหลี่ยมนิดนึงต้องมีทักษะหรือการที่ฉลาดนิดนึงคือมันจะต้องมีอะไรที่เหนือขั้นกว่าเพราะว่าภพเสียเนี่ยมันไม่ได้เข้าตรงๆเหมือนกับ ยกตัวอย่างเช่น บ้านเราเนี่ยปกติเข้าทางหน้าบ้านถูกไหมครับแต่ทีเนี้ยเราต้องเดินอ้อมไปหลังบ้านถึงจะได้ผลที่ดีแต่ถ้าเราเข้าหน้าบ้านเนี่ยมันจะมีอุปสรรคปัญหากองอยู่หน้าบ้านอะไรประมาณเนี้ยเหมือนกับประตูเสียประตูล็อกเราต้องแก้ไขเราต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมันก่อนเราถึงจะได้ผลในตรงจุดนั้นแต่ถ้าเราอ้อมไปข้างหลังเนี่ยมันเสียเวลาแต่แต่มันก็ต้องแลกกับความเหนื่อยนะความอุตสาหะนะอะไรประมาณนี้แต่มันก็ได้รับผลที่ดีอะไรประมาณนี้เนาะก็ทนเอาครับสองเดือนเองแต่ว่ามันจะรับผลที่ดีในอนาคตก็คือเมื่อดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรเดินหน้าในเดือนธันวาคมอย่าไปฟังคำพยากรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เข้าสู่ราศีมังกรเนี่ยจะได้รับผลที่ดีขึ้นเนื่องจากอยู่ในภพสุภะหมายถึงความสำเร็จ ความอยู่ที่สุขสบายอนาคตที่ดีมั่นคงเนื่องจากดาวเสาร์เป็นเกษตรดาวเสาร์คือดาวแห่งอสังหานะครับเป็นธาตุดินต้นธาตุหมายความว่า ปลูกหลักปักฐานได้ดีนะครับแล้วก็สำเร็จ มีอนาคตที่สดใสรออยู่มั่นคงรออยู่อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นผลที่ดีนะครับแต่ดาวพฤหัสบดีอ่อนกำลังแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่น่ะจะช่วยเราไม่ได้แล้วนะในตอนนั้นเหลือโค้งสุดท้ายสองเดือนนี้นะครับก็คือ อ่าเราต้องทำเองต้องบุกบ่านิดนึงแต่สุดท้ายผลมันก็จะสำเร็จได้ในอนาคตนั่นแหละนะครับก็โอเคยังดีที่ว่าต่อให้เหนื่อยทำแต่สุดท้ายมันได้ผลดีก็โอเคเนาะดีกว่าทำแล้วไม่ได้อะไรเลยอะไรประมาณนี้ก็อยากให้คิดบวกเข้าไว้นะครับต่อให้มันเหนื่อยมันอดทนมันต้องยากยังไงแต่ถ้ามันดวงดีอ่ะมันก็โอเคนะเพราะผมอยากจะเตือนคุณว่าอย่าเกี่ยงงอนกับสิ่งที่ มันโอเคเพราะว่าเราทำถูกเวลาถูกที่เนี่ย ทำแป๊บเดียวมันก็สำเร็จทำแป๊บเดียวมันก็รวย แต่คนที่ทำผิดการผิดจังหวะผิดเวลาเนี่ยต่อให้ขยันสิบเท่าเหนื่อยจนสายตัวแทบจะขาดมันก็ไม่ได้ดีมันก็ไม่รวยสักทีมันก็ เหมือนกับย่ำอยู่กับที่นะครับก็เหมือนกับว่าอุปสรรคขวากหนามมันต้องแก้มันต้อง อะไรอย่างคารังคาซังอยู่อย่างนั้นแหละอะไรประมาณนี้กว่ามันจะเดินได้แต่ละก้าวมันเหนื่อยมันลำบากมันต้อง อีลุงตุงนางพันไปหมดอะไรประมาณนี้กว่าจะแก้ได้แต่ละเปราะ ดังนั้นเนี่ย ต่อให้เหนื่อยต่อให้อดอ่าต้องวิริยะต้องอะไรก็ช่างเหอะ แต่ว่าถ้ามันเป็นช่วงดวงดีก็ทำไปเถอะครับอย่าอย่าเกี่ยงงอนเนาะอะไรประมาณนี้หวังว่าคงจะเข้าใจรูปแบบของชีวิตการดำเนินชีวิตนะครับแล้วเราจะไปได้ดีถ้าเรามัวแต่ คือเขาเรียกอะไรอ่ะน้อยใจในโชคชะตาว่าต้องเหนื่อยอีกแล้วต้องอย่างนู้นต้องอย่างนี้เมื่อไหร่มันจะดี คือได้แต่บ่นบ่นไปมันก็ไม่ได้อะไรหรอกถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยเอาแรงที่เราจะบ่นเนี่ยไปทำดีกว่าแล้วผลที่จะได้มันก็จะได้จริงๆอะไรประมาณนี้เนาะเนี่ยก็อยากฝากคนราศีพฤษภและลัคนาพฤษภว่า ครั้งนี้ต่อให้อยู่ในภพที่เสียก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าแค่สองเดือนก็จะผ่านพ้นแล้วมันก็ยังมีตำแหน่งที่ดีรองรับอยู่หมายความว่าก็มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนอยู่นะอะไรประมาณนี้ไม่ใช่ว่าเรานั้นเดินทางไปอย่างคนเดียวหรือต้องต่อสู้ฟันฝ่าคนเดียวแต่มีคนหนุนหลังอยู่อะไรประมาณนี้เนาะยังไงก็อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้นะครับอย่าลืมในจุดๆนี้อย่าเป็นศัตรูกับผู้ใหญ่ ก็ยังไงก็จะได้รับผลที่ดีในภายภาคหน้าจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละนะครับ สู้ๆเป็นกำลังใจให้สำหรับคนพฤษภนะครับสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้าอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ